ป้าแต๋นถึงกับกุมขมับครับ เมื่อช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ปลิว จนต้องเปิดช่องใหม่ วอนแฟนคลับกดติดตาม ลั่นขอ 1,000 คนจะได้เปิดไลฟ์ เรียกได้ว่าช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็ว่าได้ครับ สำหรับลุงพลป้าแต๋น ภายหลังจากที่ศาลได้สั่งจำคุกลุงพล 20 ปีจากคดีของน้องชมพู่ ในขณะที่ป้าแต๋นนั้นศาลยกฟ้อง แต่ล่าสุดครับป้าแต๋นได้แจ้งข่าวให้กับแฟนคลับได้ทราบว่า ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ถูกปิดครับ เนื่องจากว่าเจอปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการยื่นอุทธรณ์ครับ ซึ่งจะต้องใช้เวลาประมาณ 2 วัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ช่องเดิมกลับมาหรือไม่ ป้าแต๋นบอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ซึ่งช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เนี่ยมีผู้ติดตามถึง 400,000 กว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็มียอดวิวรวมกันเกือบๆ จะ 200 ล้านวิวเลยทีเดียว ป้าแต๋นบอกว่าชีวิตต้องไปต่อครับ เลยตัดสินใจเปิดช่องใหม่ นั่นก็คือช่องลุงพลป้าแต๋นแชนแนล โดยป้าแต๋นเนี่ยได้อ้อนแฟนคลับให้ไปกดติดตาม เพื่อที่จะให้ได้ครบ 1,000 คน และก็จะได้เปิดไลฟ์ได้นะครับ แถมยังบอกให้แฟนคลับนั้นตามไปดูคลิป ไปซื้อสินค้า ไปกดไลค์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันด้วย นอกจากนี้ป้าแต๋นยังได้อัปเดตภาพคู่กับลุงพลที่จะใช้เป็นภาพโปรไฟล์ของช่อง เพื่อที่จะป้องกันการกดติดตามผิดช่องอีกด้วยครับ ซึ่งในขณะนี้ช่องลุงพลป้าแต๋นแชนแนลก็เปิดแล้วเรียบร้อย และอัปเดตล่าสุดครับ จำนวนผู้ติดตามช่องของลุงพลป้าแต๋นแชนแนลที่เพิ่งจะเปิดได้เพียงแค่ 1 วันเนี่ย ยอดผู้ติดตามพุ่งไปกว่า 13,000 คนแล้วครับ จำนวนชั่วโมงก็ครบสำหรับการไลฟ์แล้วด้วย แต่ว่าต้องรอให้ครบตามเงื่อนไขก่อนถึงจะไลฟ์ได้ครับ ในขณะที่ป้าแต๋นเองก็ลงคลิปไปแบบรัวๆ กว่า 10 คลิปแล้วนะครับ แต่ก็บอกว่ายังตื่นเต้นกับชื่อใหม่ นั่นก็คือชื่อลุงพลป้าแต๋นแชนแนลอยู่ ท่ามกลางการให้กำลังใจของแฟนคลับอย่างมากมาย